เอ มาหาเจนี่
อืม
มา
ครับครับ
เจอเองแล้ว
อืมเจอเองแล้ว
คน
หึ
ทุก คน
อะไรอ่ะ
ทุก คนทุก
คา
สี่
ไม่ใช่รถบรรทุกนะลูก คารถยนต์
คา คา เค เจ L E หมดแล้ว
หืม
หมดแล้ว
หมด หมดแล้วเหรอไหนเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
N
อืม
หมดแล้ว
ยังไม่หมดเนี่ยตัวเนี้ย ไปไหน
นี่ตัว
อ๋อตัวอะไรอ่ะ
นี้ ตัวนก
หืมตัวอะไร
ตัวนกไก่
หืม ฮะ
เอ้า
ตัวอะไร เขาเรียกฮะ
เอ๊ะ นก
นกไหนตัว
นี่
ใช่เหรอดูดีๆตัวอะไรอ๋อนก
นก นี่
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
H ไข่
เนี่ยตัวเนี้ยอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
H ไข่
อ๋อเฮชหายเหรอ หาดูลูกอยู่ตรงไหน
H ปันเฮา เฮาปั้นรถไฟ
โอ้โหเก่งมาก H house
รถไฟ
เอา O O ใส่ด้วยสิ O
โอใส่ ไปลง
โอเคครับ เสร็จแล้วโอเคเก่งมากเลยครับครบทุกตัวเลย เก่งมากครับ
A B C D F G H I J L M N O P Q R S T U V W X Y Z O ขาด ขาดมา มาขาด
ครับเดี๋ยวมาทำให้มันหลุดเฉยๆลูกไม่เป็นไร
ไม่ใช่
เก่งจังเลยค่ะตบมือให้คนเก่งหน่อย
อันนี้
Arthur เก่งครับ